สวัสดีเจ้าผู้ช่วยบุญรัตน์เจ้าวันนี้เรามา ปาทุกท่านมาชมสวนของ ผู้ช่วยบุญรัตน์นะเจ้าเป็นที่นาเนาะอยู่บ้านเลขที่
234
234 หมู่ 2 ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าวันนี้ ก็เป็นโอกาสดีที่ทางบริษัทได้มาแล้วก็มา ติดตามในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอาโปนะเจ้าปุ๋ยอาโปของเราวันนี้ อยากถามความ คิดเห็นของผู้ช่วยว่าจากการที่ใช้ปุ๋ยอาโปของเราแล้ว งวดนี้เป็นรอบที่สองแม่กับเจ้า
รอบสองรอบสอง
รอบแรกเป็นได้พ่องเจ้า
รอบแรกก็หน้าปีก็ดีเนาะ ส่วนไอ้ปุ๋ยนี่ก็ มันต้องใส่นัก
เจ้าเขาใช้ปุ๋ยต่อให้กี่กระสอบเจ้า
2 ไร่ 3 กระสอบ
2 ไร่ 3 กระสอบโอ้ดีมากเลยเจ้าแล้วผลผลิตออกมาเป็นได้พ่องเจ้า
ก็มีความรู้สึกว่าดี
เพิ่มขึ้นจากเดิมก็เจ้า
ต่อได้เพิ่มจากเดิมมา600ประเดี๋ยวนี้เป็นอยู่1,100
โอ้จะเห็นว่าขึ้นไปตั้ง300กว่า เนาะ สรุปแล้วตรงนี้นะเจ้าเราได้ผลผลิตแล้วดีขึ้นแล้วผู้ช่วยคิดว่า รอบต่อไปเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของ ปุ๋ยน้ำเพิ่มขึ้นก็เจ้า
ปุ๋ยนะ มีใจอยากให้เพิ่มขึ้น
โอเคเจ้าปุ๋ยน้ำเราเพิ่มขึ้นเราจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะเจ้าเพราะว่ามันจะช่วย
พอดีว่า
ให้รากฝอยแตกกระจายแล้วก็ใบดอกผลได้ดีมากขึ้นนะเจ้าแล้วตรงนี้ผู้ช่วยได้ทำเกี่ยวกับอะไรอย่างไรพ่องเจ้า
มีนาข้าวแล้วก็ผักชะอม
มีผักชะอมผักชะอมเป็นได้พ่องเจ้าใจแล้ว
ผักชะอมก็ดี ยอดสวย
ยอดสวยเจ้าโอเคเนาะเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมติดตามนะเจ้าวันนี้เราก็ขอขอบคุณอันผู้ช่วยบุญราชครั้งหนึ่งนะเจ้าแล้วเราจะมาติดตามต่อไปใน โอกาสต่อไปคือ ข้าวที่ผลิตได้เนาะเราจะมาติดตามแบบว่าผลผลิตได้เป็นจะได้พ่อง